เกือบมาบ่ทันเพิ่นเพิ่นกำลังสิเอาไปแล้วนะคะ อันแม่ซื้อเพิ่นหลายไปแล้วก็ว่าหัน
สองแสนสี่หมื่นห้าพัน
ค่ะ
แต่ลูกกึ่งเนาะ
ลูกกึ่งสยาม
อืมกึ่งสยามกึ่งสยามนี่
ลูกครึ่งสยามนั่น
น้องพวงเพชรจะไปอยู่อำเภอตะการพืชผลแล้วนะคะ รอรถมารับอยู่นะคะ
อ้าวโอ้จับเข้าแน่
เข้าเสือขึ้นเบิ้ง
แล้วเข้าเสื้อ
ไปอยู่เดชาฟาร์ม
ไปอยู่เดชาฟาร์มนะคะ นี่อีพอเพิ่น
โอ้ยเอาเอาไปอันนี้ไปปกผู้ดังเฮ็ดหยังไง
สูงร้อยสี่สามวันนี้ บอกอายุนั่นที่อายุ
อายุจักปีพอ
หนึ่งปีแปดเดือน
หนึ่งปีแปดเดือน
สูงร้อยสี่สามเซนติเมตร
ค่ะ เจ้าของใหม่เพิ่นมารับแล้วค่ะบาทนี้ <laughs> ขำคูณได้ยีหลาเด้อ
ยาว
สิไปจากโศกลิขิตฟาร์มแล้วค่ะพี่น้อง โว้ย พูละจนเพียงข้ออีพอเพิ่นพ่อสูงเท่าไหร่พอ
ร้อยหกสิบห้าครับ
พูละ ร้อยสี่สิบสามบ่พอวัด
ร้อยสี่สิบสาม
โอ้พี่น้อง ควายมันใหญ่ขึ้นน้ำคูมือเด้อค่ะ <laughs> มือหนูมาทายแล้วมาร้อย ร้อยสี่สิบมือนี่ขึ้นละสามเส้น
สามเส้น
หนูทายมาหนีจักเดือนอันจักมือหนอบ่แม่นสองสามอาทิตย์
ไป เดี๋ยวได้เนาะ
เดี๋ยวแล้วไปก่อนละอีลาไป
อันนี้คือสายกึ่งสยามค่ะ สายกึ่งสยาม
ยังจะขึ้นรถแล้ววัน
เตรียมจะขึ้นรถแล้วนะคะ ที่นี้จะไปอยู่อำเภอตะการพืชผลค่ะ สาวน้อยพวงเพชร สาวน้อยพวงเพชรจะไปแล้วค่ะ สาวน้อยพวงเพชรจะไปอยู่กับคุณพ่อ คุณพ่ออะไรคะ
พ่อเดชาบุญชิต
อำเภอตะการพืชผล
จากการพืชผล
รอติดตามนะคะ หนูสินำไปเยี่ยมไปเด่นนำได้อยู่เลยเนาะพ่อเนาะ
ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ไก่ตัวเนาะ
เออ
ค่ะ
ไปพุ่นปิ้งปลามาพี่กินเข่าวคือเรา
ค่ะ
คือดัง ไปไปละ
โอ้พี่น้อง สายกึ่งสยามเด้อค่ะนี่
หาพ่อพ่อขึ้นรถขึ้นรถมันพันยังพันยังกินอยู่
สองแสนสี่หมื่นห้าพันค่ะพี่น้อง ขึ้นลูกขึ้นขึ้น เด้อ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นลูกขึ้นขึ้นปวดเงาปวดเงาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ขึ้นรถแห่งคักบาน ทำคุณได้หลาเด้อ สาวน้อยพวงเพชรไปแล้วนะคะ
ไปน้ำเพิ่นบาท
ไปจากสุขลิขิตฟาร์มนะคะพี่น้องไปอยู่ฟาร์ม ฟาร์มเดฟาเดชาฟาร์มแล้วนะคะมือตาการนะคะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ กับช่องโบแฟมิลี่ด้วยนะคะ สำหรับมือนี้คือซีซัมนี่แล้วเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่ง สาวน้อยพวงเพชรย้ายบ้านแล้วนะคะ อยู่ดีมีแหงหักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค่ะ